วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไต้หวันพบผู้ติดเชื้อในประเทศ ห้า ราย และติดเชื้อจากต่างประเทศ เก้าสิบสาม ราย โดย สิบสี่ รายมาจากเวียดนาม ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสิบแปด รายตามลำดับมากที่สุดในปีนี้ มาจากเวียดนาม Indonesia และเมียนมา หลายฝ่ายกังวลว่าจะกระทบต่อแผนลดวันกักตัว
东亚的状况严重，不代表防疫的天数其实需要缩短，因为其实欧米孔它这个病毒它的特性，它的的那个潜伏期其实是时间是短的。
ช่วงสุดสัปดาห์เกิดคลัสเตอร์งานเลี้ยงที่เมืองเจียอี้ ในจำนวนนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนแซ่ไล่และนายเฉินหมิงหวน สสพรรครัฐบาล ถูกตีกรอบว่าเป็นผู้สัมผัสต้องเข้ารับการตรวจคัดกรอง แต่ไม่ยอมรอดูผลตรวจร่วมงานเลี้ยงดังกล่าว ทั้งสองถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวันตำรวจไต้หวันนายหนึ่งแซ่หลินถูกกล่าวหาว่าทำร้ายผู้อนุบาล Indonesia ด้วยการจับใส่กุญแจมือ ตบหน้า ไล่ออกจากบ้าน และทำโทษด้วยการให้คุกเข่า กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมไต้หวันเปิดเผยว่าได้สั่งย้ายตำรวจนายนี้ และส่งดำเนินคดีในข้อหาจำกัดเสรีภาพและบังคับขู่เข็ญผู้อื่น ตำรวจแซ่หลินว่าจ้างผู้อนุบาล Indonesia มาดูแลมารดาที่ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็สงสัยว่าผู้อนุบาลเคยลงมือทำร้ายมารดา จึงขาดสติทำร้ายผู้อนุบาล คดีอยู่ระหว่างการสอบสวน ผู้อนุบาลมอบหมายให้ทนายความยื่นฟ้องตำรวจแซ่หลิน กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมเผยว่าตำรวจแซ่หลินสำนึกผิด บริษัทจะหางานช่วยไกล่เกลี่ย ขณะนี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการเจรจายอมความกัน แต่ตำรวจนายนี้ยังคงต้องถูกลงโทษทางวินัยด้วยห้าสิบ ลันแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่มีชื่อของไต้หวันในเขตภาคเหนือเพิ่งปรับราคาไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม เมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาร้านทางภาคกลางปรับขึ้นตาม ห้าถึงสิบ เหรียญ องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือ โอ อี ซี ดี เผยว่าราคาวัตถุดิบพุ่งไม่หยุดบวกกับสงครามรัสเซียยูเครนทำให้อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีหน้าลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
World G D P growth could be one percentage point lower than otherwise over the next year.
โอ อี ซี ดี เปิดเผยว่าเนื่องจากทวีปยุโรปต้องพึ่งพาพลังงานเชื้อเพลิงจากรัสเซีย ดังนั้นยูโรโซนจึงได้รับผลกระทบหนักที่สุด ด้วยระดับความรุนแรงขึ้นอยู่กับระยะเวลาของสงคราม โอ อี ซี ดี ยังเตือนว่าหากรัสเซียและยูเครนส่งออกข้าวสาลีไม่ได้ ความเสี่ยงต่อภาวะยากจนและการขาดแคลนอาหารจะเพิ่มขึ้น โอ อี ซี ดี เปิดเผยว่าธนาคารกลางของทุกประเทศเข้าแทรกแซงตลาดการเงินภายในประเทศ ด้วยหลังจากที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ธนาคารกลางอังกฤษคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อเดือนเมษายนจะทะยานขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จึงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นครั้งที่สาม เพื่อตอบสนองต่อภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี สงครามรัสเซียยูเครนยังไม่มีทีท่าจะยุติ วันที่ สิบเก้า มีนาคมกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยแพร่ภาพกองทัพรัสเซียใช้ขีปนาวุธคินซานที่มีความเร็วเหนือเสียงหรือไฮเปอร์โซนิกโจมตีเป้าหมายซึ่งเป็นคลังอาวุธใต้ดินแห่งหนึ่งทางตะวันตกของยูเครนขีปนาวุธชนิดนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีความเร็วเหนือเสียง สิบ เท่า ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆสกัดกั้นได้ จัดเป็นสุดยอดของขีปนาวุธ ถือเป็นครั้งแรกที่กองทัพรัสเซียใช้ขีปนาวุธชนิดนี้โจมตีเป้าหมาย การสู้รบทางภาคใต้ของยูเครนเป็นไปอย่างดุเดือด เมืองมาริยูโปลถูกกองทัพรัสเซียปิดล้อมและโจมตีหนักหน่วง โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ถูกใช้เป็นสถานที่หลบภัยถูกถล่ม ขณะนี้ยังไม่ทราบยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บคาดชาวเมืองมาริยูโปล สามหมื่นห้าพัน คนอพยพหนีภัยสงคราม มีรายงานว่ารัสเซียต้อนชาวเมืองหลายพันคนไปยังรัสเซีย ประธานาธิบดีโอโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครน ประณามรัสเซียว่าเป็นอาชญากรรมสงคราม
Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні злочини.
การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนเข้าสู่สัปดาห์ที่สี่ ผู้นำยูเครนประกาศขยายเวลาเคอร์ฟิวเพิ่มอีก สามสิบ วันสถิติของสหประชาชาติระบุว่า ณ สิบแปด มีนาคม สงครามรัสเซียยูเครน ทำให้พลเรือนเสียชีวิต แปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน บาดเจ็บ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คน สามจุดสาม ล้านคนลี้ภัยในประเทศเพื่อนบ้าน อีก สอง ล้านคนร่อนเร่อยู่ในยูเครน